เอกภาวิน สุนทราภิชาตินะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่อ๋องคะ
ครับ สวัสดีครับ
เมื่อเช้าที่เราคุยกันพี่อ๋องบอกว่าตอนนี้ตลาด upside จำกัด
ครับผม
คำแนะนำตอนเย็นเพื่อที่จะเตรียมตัวในวันพรุ่งนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็อย่างที่เรียนไปนะครับว่า ตอนนี้เหมือนกับว่า downside ตลาดที่มันจะเป็นภาพของการปรับตัวลงมาครับมันจะอยู่ที่บริเวณ 1,600 จุดนะครับที่มีโอกาสจะปรับตัวลงมาถึงเพราะว่า
ค่ะ
อย่าง การปรับตัวขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะ เป็นเรื่องวัคซีนนะครับที่มีเข้ามาหนุนแต่ว่าก็ กลุ่มพวก reopening เนี่ยมันขึ้นมาพอสมควรละอาจจะมีการขายทำกำไรพักตัวลงบ้างนะครับเพราะว่าในส่วนของ ช่วงสัปดาห์นี้มันมีเรื่องประชุมเฟดนะครับก็คือใน วันที่ 15-16 มิถุนายนนะครับซึ่งตลาดก็
ค่ะ
แม้ว่าจะคาดว่า ยังน่าจะไม่ได้มีการส่งสัญญาณ QE นะครับแต่ก็ อย่างที่แบบ ตลาดมันขึ้นมาแล้วนะอาจจะมีภาพของการ take profit บ้างนะครับหรือว่า ถ้าออกมาตามคาดมันก็เสมอตัวนะครับแต่ว่าอาจจะมีความเสี่ยงแบบ เรื่อง negative surprise ที่จะออกมานะครับตลาดมันก็เลยออกมาในภาพแบบ มีแรงขายออกมา เพื่อลดความเสี่ยงก่อนการประชุมดังกล่าวนะครับ
ค่ะ
ก็เลย เป็นปัจจัยที่ทำให้ตลาดมันพักตัวลงมาในช่วงนี้นะครับ กรอบบนก็ยังดูจำกัดอยู่ที่แนวเดิมที่บอกไว้นะครับก็คือโซนสักประมาณ 1640 1645 นะครับแล้วก็
640 1645
downside ภาพการปรับตัวลงมาก็โอกาสลงมาที่แถว 1,600 นะครับหรือว่า
ค่ะ
ถามว่า มีโอกาสหลุดต่ำกว่าไหมเนี่ยก็ ต้องบอกว่ามันก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับซึ่งถ้าหลุดต่ำกว่าจะมีประมาณแถว 1590 1580 นะครับ
ค่ะ
ภาพลักษณะก็ยังเป็นการแบบแบ่ง take profit นะครับสำหรับบางตัวที่แบบ มีกำไรแล้วหรือว่า ตัวที่แบบ หุ้นขึ้นมาเยอะแล้วเราแบบไปไล่ตอนราคามันไปปลายรอบแล้วอย่างเงี้ยต้องระวังนะครับ ควบคุมความเสี่ยงให้ดีที่เตือนไปในตอนเช้านะครับว่า
ค่ะ
อาจจะเป็นจังหวะในการแบบเริ่มต้องแบบ ออกหุ้นมาก่อนบ้างนะครับเพราะว่า
ออก มีกำไรขายออกมาบ้าง
ในส่วนของตัว downside มันเริ่มมีนะครับ
ค่ะ
ส่วนถ้าถามว่าภาพใหญ่จะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องรอดูการพักตัวชุดนี้ก่อนนะครับซึ่งถ้าแบบ ต่ำ1,600ไม่นานหรือว่า1580ได้เนี่ยอาจจะเป็นภาพของการ ย้อนกลับมาปรับตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือว่า ตลาดตอนนี้ก็เหมือนกับอยู่ที่ ประเด็นเรื่องตัวธนาคารต่างๆนะครับว่าถ้าจะเริ่มมีการแบบ ลดการผ่อนคลายนโยบายการเงินลงเนี่ยมันก็จะเป็นเพิ่มความเสี่ยงต่อ downside ของตัวตลาดหุ้นมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าเริ่มมี action เข้ามาเนี่ยนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับซึ่งท้ายแล้วก็ต้องเกิดเพราะฉะนั้นตลาดเนี่ยก็ ภาพจากเนี้ยก็ต้องระมัดระวังแม้ว่ายังขึ้นแต่ว่ามันก็ ระหว่างทางนี่แหละครับก็จะมีแบบการแบบพักฐานปรับฐานลงมาบ้างนะครับผม
อืม
ครับ
ค่ะ หุ้นเมื่อเช้า
ส่วนหุ้นนะครับหุ้นก็ถ้าอาศัยการปรับตัวลงในช่วงระยะภาพทั้งสัปดาห์นี้หรือว่าอาจจะกินไปถึงใน สัปดาห์หน้านะครับก็จะเป็นตัว อย่างตัวหุ้นของโรงไฟฟ้าเนี่ยอ่อนตัวก็เป็นโอกาสในการซื้อได้นะครับหรือว่า
โรงไฟฟ้าอืม
โรงไฟฟ้าก็ดูพวก EA GPSC BGRIM Gulf Energy ได้นะครับหรือว่า
E ค่ะ
ถ้าจะเป็นตัวอย่าง พวกกลุ่ม Reopening อย่างเงี้ยนะครับ
อือหือ
ก็ยังแบบเป็นโอกาสในการรับได้อยู่อย่าง
ค่ะ
ตัว BM รถไฟฟ้านะครับหรือว่าจะเป็นอย่างศูนย์การค้า CPN CRC
CPN อืม
นะครับ แล้วก็ ตัวพวกโรงแรมเอราวัณ AOT อย่างเงี้ยนะครับก็รออ่อนตัวก่อนละกันนะครับเป็นจุดในการเข้าได้
ค่ะ อืม ค่ะ
สำหรับตัวที่ ให้ตาม ในตอนเช้านะครับ
อืม
หลักๆก็ถ้าดูบอนด์ยิวที่มันปรับตัวลงด้วยนะครับ บอนด์ไฟฟ้าก็ถือว่าลงมาเยอะละน่าสนใจในการใช้เข้าเก็บนะครับหรือว่าถ้าแบบ ตัวใหญ่หน่อยก็เป็นแบงก์นะครับซึ่ง
แบงค์นะ
ถ้าแบบเศรษฐกิจมันแบบเริ่มแบบเปิด เมืองได้แล้วเปิดเศรษฐกิจได้เปิดประเทศได้แล้วเนี่ยนะครับ ก็น่าจะดีขึ้นนะครับ ก็ย่อตัวก็เป็นโอกาสในการ ซื้อธนาคารถ้าใครชอบนะครับก็ใช้โอกาสในการย่อตัวเป็นจุดในการ เข้าซื้อนะฮะส่วนฟิวเจอร์เนี่ยก็ ที่แนะนำ short ไป อาจจะเด้งขึ้นมาไม่ถึงนะก็เดี๋ยวรอก่อนนะครับรอมันย้อนขึ้นมาก่อนแล้วเดี๋ยว
ค่ะ
เป็นจุดในการเปิดทีหนึ่งนะครับก็รอแถวประมาณ บริเวณ ประมาณ9บริเวณประมาณ9ตอนนี้ มันอยู่เท่าไหร่นะครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะตอนนี้อยู่ที่977.6ค่ะ
ครับ 977ดูประมาณ98 987ประมาณนะครับ 987 988
987 อืม
แถว990อย่างเงี้ยเป็นจุดในการ
ค่ะ
short ได้รอเด้งก่อนละกันอันนี้อาจจะ ต้องรอเด้งก่อนถ้า short ตามอาจจะ
อือฮึ
ไม่ค่อยได้เปรียบนักเพราะตลาดมันก็มันยังแบบสวิงอยู่เหมือนกันครับเด้ง
เด้ง short เนาะ
short
เด้ง short
แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมี967แล้วก็ถัดไปเนี่ยอยู่ที่960นะครับ
960
ส่วนทองคำเนี่ย GON
ค่ะ
21ก็ถ้าให้ดีอาจจะต้องรอหลังประชุมเฟดดีกว่านะเพราะว่า
ค่ะพี่
มันอาจจะแกว่งรอผลประชุมเฟดแล้วก็พอหลังประชุม มีถ้าแถลงออกมาอาจจะมีความผันผวนนะต้องรอให้มันนิ่งสักระยะหนึ่งก่อนนะถ้าแบบแนะนำจริงนะแต่ถ้าแบบอยากเล่นเลยก็ต้องเป็น
ค่ะ
long นะครับเพื่อแบบเบ็ดดักภาพการ
อือฮึ
rebound ขึ้นได้ต่อนะครับซึ่งก็จะมีจุดเปิดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1856 ลงไปนะครับแล้วก็ต่ำกว่า
ค่ะ 1 8 5
1844 ใช้เป็นจุด cut loss นะครับ ด้านบนก็จะมี แถวประมาณ 1880 แล้วก็ 1890 ครับ
ค่ะ1890โอเค ถามหน่อยได้ไหมคะไม่แน่ใจว่าอยู่หน้าจอไหมพี่อ๋อง
อ๋อถ้าตอบได้ก็จะตอบนะครับผมฮะครับ
โอเคได้อ่ะตัวนี้ตอบได้ไหมคะแจ๊ดค่ะ
แก๊สเนี่ยมันวิ่งมาแล้วอะนะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะแบบ รอย่อละกันหรือว่าไอ้ต้องเจาะจงดูกราฟเลยอะครับ
รอย่อเหรอ อืม
จำเลเวลราคาไม่ได้แล้วอะครับผมครับ
ค่ะ โอเคได้ไม่เป็นไรเลยพอดีว่ามีพี่ๆนักลงทุนถามมาหลายท่านเลยไม่เป็นไรค่ะพี่อ่องไว้โอกาสหน้าขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณเนี่ยคำแนะนำจากทางด้านคุณอ๋องเอกภาวินสุนทราภิชาติด้วยนะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นั่นเองนะคะเนื่องจากว่า